กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest ตอนนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่หกค่ะฤดูหนาวรอบแรกค้นหาโรงเรียนที่หกเพื่อเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายค่ะซึ่งตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นก็คือโรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคมจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
มาถึงโรงเรียนหนองใหญ่ศิริวรวาทวิทยาจากจังหวัดชลบุรีละ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้เขาจะส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง เพลงรักบ้านทุ่งโอ้โห นักร้องต้นฉบับ
นักร้องต้นฉบับเป็นของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ครับผม
นะครับครูลบบุรีรัตน์เป็นคนแต่งคำร้องได้โอ้โหบรรยายบรรยากาศ
คำร้องทำนองครูลบ
เห็นภาพบรรยากาศท้องทุ่งมีกบมีเขียดมีแสงตะวันต้นข้าวต้นหญ้าอยู่ในนั้นหมดเลยเหมือนเหมือนนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ
ครับ
ส่วนดนตรีเนี่ยครูประยงชื่นเย็น เรียบเรียงได้สวยงามสละสลวยใช้ไวโอลินวิโอลาเชลโลเดินเรื่องแล้วก็มีโอโบรับเหมือนเสียงกบอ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 ะไรเงี้ยโอโบอ้ออ้ออ้อแล้วก็ไวโอลินเนี่ย เป็นทุ่งกว้างเป็นลมเป็นแสงอะไรเงี้ยก็จะเห็นน้องๆ จะมีความคิดสร้างสรรค์อย่างไรกับบทเพลงนี้กับท้องทุ่งนี้จะถ่ายทอดจินตนาการอย่างไรขอให้น้องๆทุกคนโชคดีครับ
ครับผม ให้กำลังใจกันหมดเลย
ใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะไปให้กำลังใจพร้อมๆกันกับโรงเรียนหนองใหญ่ศิริวรวาทวิทยาจากจังหวัดชลบุรีกับบทเพลงเพลงรักบ้านทุ่งค่ะ
บัวงามชูดอกออกบานสวัย ดอกยอนอ่อนไกว เลี้ยวใบขยับขยม เขียดน้อยครางออดเห็นมันไล่กอดกันกลม ตะวันก็หลบดวงจม หลังดงผักขมสองพุ่ม วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนถูกตามย่ำโคลนย่ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม แววกลองย่ำคำเสียงดังต่ำต่ำตุ้มตุ้ มควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสุมกองไฟไล่ยุง แอบมานั่งพิงหลังแนบชายตะลิง เพลงรักอ้อยอิงลอยมาจากท้ายทุ่ง ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุง ร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง ลมโรยช่วยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลม เหมือนลมจูบคนจริงๆลมเอ่ยคำนี้เหงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคนสิลม ลมโรยช่วยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลม เหมือนลมจูบคนจริงๆลมเอ่ยคำนี้เหงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคนสิลม
สวัสดีค่ะ
เป็นไง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภาวินีจันทุ่งใหญ่ ชื่อเล่นชื่อแอมมี่ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า อายุ สิบเจ็ด ปี เรียนอยู่โรงเรียนหนองใหญ่สิริวรวาทวิทยา อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรีค่ะ
อืม
นี่
เดี๋ยวนะคะ อยากถาม
แอมมี่
ค่ะ
แอมมี่ลูกลูกครึ่งป่ะคะ
ลูกครึ่งค่ะ
ลูกครึ่งอะไรคะ
สุพรรณอุบลค่ะ
ครับ
อ๋อ
ไม่ได้นี่ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับคนเมืองชน
ค่ะขอถามคำถามเดียวกับเมื่อโรงเรียนที่แล้วค่ะทำไมถึงเพิ่งมาครั้งแรกไปอยู่ไหนมา
ก็เพิ่ง ตั้งวงขึ้นมาค่ะ
คือเพิ่งตั้งวงได้
นานยังลูก
ต้นต้นปีนี้ค่ะ
อ๋อเพิ่งต้นปี
ไวๆนี่เอง
แล้วทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะเพลงรักบ้านทุ่ง
ก็คอนเซปต์เข้ากับโรงเรียนของเราค่ะเพราะว่าโรงเรียนของเรา มีทุ่งนา เป็นท้องทุ่งค่ะก็เลย อยากนำเสนอแล้วก็ถ่ายทอดบทเพลงนี้ค่ะ
นอกเหนือที่เราเห็นความสามารถของน้องๆนะที่สมรู้มายังมีอีกสามคนพี่
ยังไงคะ
ใครล่ะ
เป็นนักดนตรี
ค่ะ
เป็นนักกีฬา
รู้อีกแล้ว
แล้วก็เป็นจะบอกว่าแดนซ์ด้วย
เอาอีกแล้วไปรู้หมดรู้ทุกโรงเรียน
มาเลยค่ะ
เอามาเลยดีกว่า
น้องหนึ่งน้องหยามน้องก๊อตค่ะ
ผมนายสุทธิพงศ์กนถวายชื่อเล่นชื่อก๊อต
เล่นอะไรดนตรี
เล่นกีตาร์ครับ
กีตาร์
ก๊อตเล่นกีตาร์
ครับ
สวัสดีครับผมนายสยามภูดีชื่อเล่นชื่อยาม
เล่นอะไรครับเล่นอะไรครับ
เล่นอะไรดนตรี
เบสครับ
เบสอ่า
สวัสดีครับผมนายสุวรรณธรรมสุรินทร์ชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับ
หน้าตาเหมือนพี่ตาตอนเด็กเลย ใส่แว่นเนี่ยใช่เลยอ่ะ
งั้นต้องเต้นละเต้นอะไร
เต้นเลยครับ
บีบอยครับ
บีบอยอ่ะมาดนตรี เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงเป็นไง
หน้าแดงเลย
โอ้โหนี่ต้องแข็งแรงจริงๆอ่า
ยาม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 
เออ เฮ้ย โอ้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 
ชอบอ่ะบีบอยใส่หม้อห้อมอ่ะ
ได้เลย
โอ้แจ่มเลย
โอเคขอบคุณน้องสามคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเชิญอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะโรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคมนะคะขึ้นบนเวทีค่ะ
เชิญเลยครับ